สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ TikTok ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เรื่องของแมนซิตี้ได้รับข้อเสนอยืมตัวของเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่น่าประหลาดใจแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข้อเสนอให้ยืมตัวของเออร์ลิง ฮาแลนด์ในขณะที่พรีเมียร์ลีกหยุดการแข่งขันฟุตบอลโลก นอร์เวย์ของฮาแลนด์ไม่สามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศที่กาตาร์ได้ และเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นของซิตี้ไม่กี่คนที่สามารถพักผ่อนได้ในระหว่างการแข่งขันฤดูหนาวนี้ อย่างไรก็ตามยังมีข้อเสนอบนโต๊ะสำหรับฮาแลนด์หากเขาและซิตี้ตกลงกันนะคะ และยังมีข่าวออกมาว่าแอคตันยูไนเต็ดสโมสรนอกลีกซึ่งเล่นในระดับดิวิชั่น 7 ของอังกฤษยืนยันว่าพวกเขาได้ติดต่อกับซิตี้เพื่อขอยืมตัวของฮาลันด์เป็นเวลา 28 วัน ไมเคิล เครกผู้จัดการแอคตันยูไนเต็ดกล่าวว่ามันสมเหตุสมผลแล้วที่จะลองเซ็นสัญญากับเฮอร์ลิงแบบยืมตัวที่แอคตันยูไนเต็ดเมื่อไม่ได้ลงเล่นและเราต้องการให้เฮอร์ลิงฟิตมันสมเหตุสมผลกว่าการไปเล่นกอล์ฟในขณะที่ฟุตบอลโลกระดับสูงสุดจะกลับมาแข่งขันต่อหลังจากฟุตบอลโลกจบลงเท่านั้นฟุตบอลนอกลีกจะดำเนินการต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนี้ถึงแม้ว่าหลายเกมคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเตะเพื่อไม่ให้ปะทะกับอังกฤษฮาลันด์ทำไป 23 ประตูจาก 18 เกมรวมทุกรายการให้กับแมนซิตี้นับตั้งแต่เซ็นสัญญาจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เมื่อซัมเมอร์ พวกเขาจะกลับมาลงเล่นในประเทศอีกครั้งในวันที่ 20 ธันวาคม 2 วันหลังจากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในรอบที่ 4 ของคาราบาวคัพนะคะสำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของแคร์ลูกหนังด้วยนะคะแคร์ลูกหนังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้แคร์ลูกหนังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ